โอเค สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผมช่างดิสมายทีสวิตนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมกับเครื่อง laptop ASUS นะครับผม ก็จะเป็นโมเดล ยู เอ็กซ์ สามศูนย์ ยู นะครับผม โอเค ก็อาการที่มาเนี่ยคือ ตัว socket port charge มันหักนะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้ มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่มันติดอยู่บนเมนบอร์ดนะครับผม ตัว socket อ๋อไม่ใช่ port charge ขอโทษทีครับ socket แบตเตอรี่ครับผม มันหักนะครับ ก็ตัวนี้จะต้องทำการใช้ลมร้อนในการยกแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ลงไปนะครับ ตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว on แบตเตอรี่ได้แล้วครับผม เราก็สามารถชาร์จแบตเข้าเครื่องได้ปกติเลยครับเดี๋ยวผมจะชาร์จให้ดูนะครับ นี่ตอนนี้ทำการเสียบสายชาร์จแล้วขึ้นปลั๊ก get in นะครับผม จะมีสัญลักษณ์รูปชาร์จขึ้นนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่ติดปัญหาเกี่ยวกับตัว โน้ตบุ๊กชาร์จแบตไม่เข้า แบตเตอรี่เสีย หรือจะเป็นพวกซ็อกเก็ตแบตเสียนะครับผมก็สามารถ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Fanpage หรือจะเป็น แฟนเพจ Line at Official นะครับผมก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ก็ยังไง ช่างที่ขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ร้านมีร้านมีทั้งหมด สิบ สาขาแล้วนะครับผม location แต่ละสาขาสามารถหาเว็บไซต์ smile t service dot com ได้เลยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ช่างที่ขอสรุปงานไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะส่งเครื่องให้ลูกค้าใช้งานต่อครับผม ก็โอเค เจอกันไลฟ์สดนะครับผม สวัสดีครับ